ฝึกรีวิวสินค้าส่งการบ้าน TikTok Makeover ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสาธิตการรีวิวสินค้ากันค่ะ นี่คือหวีนะคะที่เป็นของยายมีและยายมอยค่ะ ความพิเศษของหวียายมีและยายมอยนั้นก็คือ มีเส้นผมของยายมอยและยายมี เส้นผมของยายมีมาจากยายมอยหวีให้กับยายมี และเส้นผมของยายมีมาจากที่ยายมอยหวีให้กับยายมี ที่สำคัญนะคะ เราไม่รู้ค่ะว่ายายมีและยายมอยคือใคร เพราะฉะนั้นสินค้าอันนี้จะพรีเมียมและทรงคุณค่ามากๆ ถ้าคุณอยากจะได้สินค้าอันนี้นะคะ บอกได้เลยค่ะว่ามีชิ้นเดียวในโลก เพราะว่าเวลาที่หวีผมของคุณแล้วนั้น ไม่ว่าคุณจะผมยาวหรือผมสั้น หวีจะไม่กัดกินผมของคุณเลย เพราะว่ามันอิ่มผมของยายมีและยายมอยแล้วนั่นเอง ที่สำคัญนะคะ เวลาที่คุณหวีผมของคุณแล้วนั้น มันจะนุ่มสลวยสวยเก๋ แตกปลายนิดหน่อยหยิกหย่อยนิดๆ ที่สำคัญค่ะที่เราบอกว่ามีชิ้นเดียวในโลก เพราะคุณต้องประมูลค่ะ ประมูลที่ทีวีไดเรกของโอจอร์ดและโอซาร่า ที่ไหนนะเหรอ ลองไปถามเด็กยุค 90 ดูสิเธอ การที่คุณจะสามารถติดต่อได้การทีวีไดเรกโอซาร่าโอจอร์ดได้นั้น คุณต้องดูละครหลังข่าวให้จบ ไม่เท่านั้นค่ะ คุณต้องผ่านรายการทันวันทันเหตุการณ์ ข่าวทันเหตุการณ์สมัยก่อนนั้น คุณต้องฟังหลังละครหลังข่าวจบ เมียหลวงเมียน้อยตบตีกันเสร็จแล้ว คุณจะรู้ข่าวทันเหตุการณ์ค่ะ ไม่เท่านั้นไม่เท่านั้น คุณจะต้องผ่านกีฬามันๆ ของฝากนักกอล์ฟซึ่งมึงมันอยู่คนเดียว มึงตีกอล์ฟมันอยู่คนเดียว กูไม่เคยอินกับมึงเลย แต่วัยรุ่นยุค 90 ต้องทนดู เพราะกูไม่มีอะไรจะดู เพราะกูไม่มีอินเทอร์เน็ต และเวลานั้นก็มาถึง ทีวีไดเรกโอจอร์ดโอซาร่าก็มา ที่สำคัญที่ยากไปกว่านั้นที่คุณจะได้จับจองหวียายมียายมอยนั้นก็คือ เราไม่รู้ว่าโอจอร์ดโอซาร่ายังมีชีวิตอยู่ไหม ถ้ารู้ช่วยพิมพ์คอมเมนต์มาบอกหน่อย สุดท้ายนี้ออกทะเลไปไกลไปแล้ว ขอขอบคุณอาจารย์เล็กขามีด้วย หนูลงบินจอดไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นหนูขออนุญาตจบคลิปดื้อๆแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ